ตอนนี้เราก็
พูดถึงตรงนี้ต้องใส่แมสก็ได้เนอะลืมนะ
อยู่บริเวณนี้นะทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยครับเหงื่อแตกพักๆเลย แดดก็กำลังเริ่มร้อนเนาะ ร้อนมากๆเลยตอนนี้ฮะ โอ้โหนะ มาถึงจุดจุดนี้นะฮะมองไปโน่นนู้นก็เห็นภูผาแอกนะเห็นไหม ทางที่อยากทางนู้นก็ ภูหลวง ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ
ทีนี้ก็เราก็เดินขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ
โอ้โหพี่แอนใส่เสื้อหนาขนาดนี้เลย
โอ้ย มันต้น
ใส่เสื้อหนาขนาดนี้เลย
ตัวนี้เย็นเด้
โอ้ชันขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน
บอก ดีอยู่ค่ะเย็น
อ่ะ
นึกว่า
สาวปาน
อะไร
อันนี้อยู่ที่เราอยู่ที่ชั้นไหนแล้วตอนเนี้ย
โอ้เพิ่งจะปีนเองเพิ่งจะพัก
ฮะ
เพิ่งจะแค่ปีนเขาเอง
เพิ่งจะได้ตีนเขาแล้วทุกคน กลับลงไปบอกเลย
กลับลงตอนนี้ยังทันนะ
ยังชันอยู่ใช่ไหม
กว่าจะขึ้นพักหนึ่งพักสองพักสามอีก
อ๋อมันเป็นชั้นๆเนาะ
จ้ะ มันกำลังจะเข้าสู่พักหนึ่งแล้วนี่
โอ้
อันนี้คือ พักหนึ่ง
กำลังจะขึ้น
มันจะมีพักสอง
กำลังจะเดินขึ้นพักหนึ่ง
ตัวนี้ที่ปานบอก
ครับผม กลับมาขึ้นทางนี้ครับลุง ตัดเอาก็ได้ลุงถ้าไม่นั่นนะครับ ทางนี้จะชันหน่อย
เดินไปทางเถอะ เดินไปขึ้นถนนเถอะ
โอ้ขึ้นไปนี่ก็ได้ ขึ้นทางนี้ได้ครับขึ้นทางนี้ได้เลย ขึ้นเลยพี่
โอ้โห
ขึ้นเลยพี่แอนขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นมานี่แล้วก็เลาะ
ขึ้นทางนี้เลยครับเดินมาแล้วจะเดินย้อนทำไมครับ เดินมาเลยเพราะลุงหักตรงนั้นอยู่แล้ว
เดินมาพี่มานามาทางนี้
ครับ
ต้องให้คนในพื้นที่นำนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน นี่ก็เป็น มาอยู่ปีกว่าๆเพิ่งได้มาขึ้นนะภูเหล็กไฟ
ขึ้นมา สามขาครับ
เดินเมื่อยน้ำยาง คุณเดินไปเอาอย่ามาบังที่
ยังครับ แค่เที่ยวครับ นี่ยังกินเขาอยู่ครับ ถ้าเหนื่อยบอกผมนะครับผมจะได้พาหยุดพัก เราตาม เดินตามเลยเด้อไม่ต้องรอถ่ายผมเด้อ ผมจะได้คุย ไปบ้านนอกอย่าเดินแตกแถวเพื่อนเด้อ
โอ้ยแหกปานนี่มันเสือใส่เมื่อคืน
โอ้โหจะสุดยอดเลยครับ หาขาดาเป็นเส้น
อือฮึ ทำไมโก้ โก้ทำไมใส่รองเท้าเนี่ย เดินสะดวกเหรอ
ได้ไง
หืม
น้ำเจ็ดขวดนี่ในกระเป๋านี่
โอ้โหเหนื่อยเลย
พักให้ก่อน ไม่ต้องถ่ายไกลเลย
ลุงบอกให้เราเดินไปก่อน
เดินครับเดินครับ น้ำไม่แค่ขวดสองขวด
อันแล้วนมเปรี้ยวมากับใครอ่ะ
นู่นนู่น
มากับเราเหรอ
ไอ้เปรี้ยว
แล้วเจ้าพ่อมันอยู่ไหมใช้พ่อมันมาไงใช้พ่อเพิ่น
พ่อ
ไม่รู้
พ่อมันอยู่ด้านหลังไง
ไปอยู่บ่
อืม
เกียร์นี่ละ
เออ
อืม
อะไรมันจะโอเวอร์โหลดเวลาขึ้นเขาก็ต้องล้มตัว
ข้าวเด้อ กระเป๋าอัน อันบ่บ่
ข้าวก็มีเด้อค่ะ
สิไพ่เห็นบอก ไพ่กับไพ่สิ ไม่ให้ถือกล้องก่อน เดี๋ยวหาขาหรือขาน้อยก่อน
อ่ะลุงพลก็ขึ้นไปแล้วนะ เราก็ขอพักก่อน
หมาอีกตัวหนึ่งชื่อหยัง
เดี๋ยว กินน้ำก่อน
ปลาส้ม
มาเยอะพูดนะมา
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ของเรานะคะตามครึ่งทางแล้ว
จะเอามากี่ขวด สาม
พักกลางทางก่อนค่ะ
พักกลางทางบ่ค่ะ
ค่อยเอามาเยอะ
ค่อยๆไป
น้ำก็เอามาเยอะ
เพราะว่าถ้าไปทีเดียวรวดเนี่ย
ต่อไปต่อไปท่านก็จะบอกว่า ฝากเสือคอยแน่
เนี่ยนะคะลุงจิมมี่
เสือคอยขึ้นนักแท้
อันนี้แค่พักหนึ่ง
ลุงพลก็ขึ้นไปแล้วนำหน้าไปแล้ว
พักหนึ่งนะ
เดินคุยกับทีมทนายไประหว่างทางเนาะ
เหลืออยู่อีกหลายพัก
ลุงจิมมี่ให้กำลังใจ
อีกหลาย
อีกหลายพักเลยนะคะ
นี่หลายพัก
พาไปเก็บเห็ดนะยิ่ง
หลังเขาโน่น
โอ้
หลัง
เจ้า
ไหน
เขา
เจ้ายิ่งจะสรุป
หลังเขาดีกว่าสวมเขาไปเดิน
แค่นี้ก็ตีนเขา ไปเถอะ
เดินเดิน
ผักหวานที่จะไปเก็บผักหวานตรงไหนคะลุงจิม
อีกไกลเติบครับ ประมาณ อีกหนึ่งชั่วโมงครับ
ผักหวานก็
เราเราไปเรื่อยได้ไม่ถินเนาะ
นะ
ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะเนาะ
พลังงานเยอะค่ะ
เออผมเกาะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวใครไม่ไหวก็มาเอาเด้อ
แม่ถินอะ
เอาอะไรคะ
ดูนะคะ ป้าห่อข้าวมากิน
เอาอะไรคะ
เอาห่อข้าว
ด้วย
ข้าวก็มี
ข้าวก็มี
เนี่ยมื้อไหนคะเนี่ย
ปิ้งไก่ก็มีมะขามก็มี
ปิ้งไก่ก็มีมะขามหวานก็มี
โอ
ขามหวานก็
้
อ๋อ
มีกินบ่
โลเท่าไหร่ครับ
มีปิ้งไก่มีปะครับ
เป็น
มะขามหวานบอกคะ
โลเท่าไหร่ครับ
กินฟรีค่ะ
ร้อยร้อยห้าสิบพร้อม
กินฟรี
กินฟรีกินฟรี
ส่ง ค่าส่งร้อยห้า
ข้างล่าง
นี่
เป็น
สิบพร้อมส่ง
ปิ้งไก่ก็มี
เสบียงนะคะเสบียงในการขึ้นเขา
ข้างล่างข้างล่างขายแต่ข้างบนกินฟรี
ทางบนกิน
โอ
โอ
ฟรี
้
้
โอ้ดู
โห
กินกินกิน
มะขามทำไมคะ
ปกติข้าวก็มี
ติดข้าก็มีห่อเจ้าประเด็กบอกมาอยู่บ่
สงสัย
กระแดกบองบ่ได้เอามาค่ะ
โอ้ย
ย่านมันบ่มีน้ำล้างเฮากินมันสิกิน
สงสัยเขาใส่ยา
โอ้
ยานอนหลับให้เรานั่นนี่
โอ้ย
เออ เราจะไม่ได้เดินไง
ไป
อ้าว
ไปเราเดินทาง
มันเป็นตากินบ่ลุง
ไปเถอะเราเดี๋ยวไม่ทันเขา
กันต่อนะคะ อันนี้ยูทูบเบอร์ของเราพักเหนื่อยนะคะ
เดี๋ยวลุงคืนจะหอบ
โอ
โอ้ย
้
โอ้ย
ดูทางเดินนะคะ
รู้จักหมดนั่นแหละเส้นทาง
<laughs>
ชันมากชันมากนะครับ
ถอยดีกว่า
ถอยไม่ได้ค่ะลุงมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน
เอาดีกว่า
อ่ะนี่คือจุดพักเราหนึ่งจุดเนาะ
ไม่เอาดีกว่า
ไปไปไปเดินทางต่อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วย
ไป
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ไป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  เดินทางต่อ